สวัสดีค่ะ Nerdyp นะคะ วันนี้มากับ อี พี พิเศษนะคะ เป็น Palmo House เอ่อ Flower Tour เป็นอะไร เป็นยังไง Palmo คืออะไรนะคะ วันนี้เปาก็จะพาทุกคนออกไปนอกสถานที่นะคะ แต่อย่างอุบอิบไม่บอกว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ <laughs> จริงๆ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะคะว่าเปาเนี่ยจะเอาต้นไม้ไปลงที่ Palmo House และ Palmo House คือที่ไหน คืออะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกันแล้ว โอเค Palmo House คือที่ไหน Palmo House นะคะ อยู่จังหวัดนครนายก เป็นรีสอร์ทที่คุณพ่อเปานะคะ มาสร้างเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนตกแต่งนะคะ เปาก็เลยมาเก็บภาพเบื้องหลัง แล้วก็ ยังไงดี ก็เลยอยากให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราเนี่ยมีความแบบตั้งใจ อยากให้ทุกคนอ่ะมาเที่ยวมาพักผ่อนนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกเหมือนบ้าน ก็อยากจะใส่ใจทุกรายละเอียด ก็เลยอยากจะ <laughs> เก็บเก็บให้ดูนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ โอเค อันนี้นิดหนึ่ง ทุกคนคะ <laughs> ใครเคยเกิดปัญหากับ เอ่อ ผู้ใหญ่ที่บ้านบ้าง มินิมอลของเราที่บีบไปนะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เมื่อเจอ <laughs> ห้องน้ำลายปลานะคะ โอเค เปาก็เลยต้องทำการแบบ decorate ใหม่นะคะ ใน เอ่อ รีสอร์ทนี้นะคะ อ้าว หายเลย หายในความมืดเลย
อะไรนะ
ว้าย ฮัลโหลดิ
Hello. Okay. That's okay. You
มาชมภาพบรรยากาศข้างนอกกันบ้างค่ะ ก็นี่เป็น เอ๊ะ นั่นมัน <laughs> ยามของเรานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ รีสอร์ท Palmo House นะคะ ที่เป็น Palmo เพราะว่าเรามีต้นปาล์มเต็มเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ตรงนี้เป็นไฟที่คุณพ่อเพิ่งตกแต่งไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้แบบมาพักผ่อนไม่ว่าจะกลางวันกลางคืน และนี่ดอกไม้ที่เรา <laughs> ซื้อกันมาตอนกลางวันนะคะ เจ้าผู้ช่วยไปจ้าไปค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่เปาซื้อมานะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้า แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากก็เลยไม่สามารถลงตอนเช้าได้ ก็เลยมาทำตอนกลางคืนแทนนะคะ โอเค เปาก็คัดเลือกง่ายๆเลย ก็คือเลือกดอกไม้ตามความชอบ <laughs> แต่ก็คนทำคือคนนี้ค่ะ เราก็ได้จัดการวางนะคะ วางสี วางตำแหน่งว่าเอออยากให้ดอกไม้เนี่ยออกมาเป็นยังไง แล้วก็อยากให้มีอะไรคู่กับอะไรนะคะ จริงๆก็รีเสิร์ชมานิดหน่อยแล้วว่าดอกไม้อะไรที่แบบว่าเออทนแดด ทน ทนแดดทนลมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลือกดอกไม้นะคะ แล้วก็ผู้ที่ช่วยปลูกของเราก็คือคุณพ่อนั่นแหละค่ะ ทำทุกอย่างไปเลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็พักผ่อนดีกว่า เหนื่อยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันนะคะว่าที่เราตกแต่งไปคืนนี้จะหน้าตาเป็นยังไง ฝันดีค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของ Palmo House นะคะ แล้วก็เป็นเบื้องหลังที่เปาตกแต่งนะคะ ปรับปรุงให้ทุกคนได้เข้าพักนะคะ จะเปิดให้พักเร็วๆนี้นะคะ ติดตามชมได้ แล้วก็ถ้าว่างๆไม่รู้จะไปไหนมาพักที่นี่ได้นะคะ Palmo House นครนายก รอทุกคนอยู่นะ